ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องออะไรไม่รู้นะ
มารถถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องนะคะดูนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
จำช่องไม่ได้ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมคุณยาย
นะคะการแกะดูนะคะว่า
Granny เวอร์ชั่นบาร์บี้เอง วันนี้เราจะมาเล่นกันบ้านก็เป็นธีมผู้หญิง พี่ก็เป็นธีมผู้หญิง โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค ผิดพลาดไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอเควันมาแล้ว ถ้ามันเป็นธีมคุณยายมันจะน่ากลัว แต่ถ้ามันไม่มีคุณยายก็มันจะไม่น่ากลัว มันเหมือนคล้ายๆเหมือน Pop It นั่นแหละ คือแบบอะไรบ้างนั้นน่ะนั่น
ในชุดจะมีช้อนนะคะ มีส้อม มีช้อนซุป
แล้ว ก็
มีมีด แล้วก็มีแท่นวางค่ะ
อันนี้นะคะไม่รู้ว่าอันนี้มันเอามาจากไหนยังไม่เคยเล่นนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยออกจากแบบนี้ได้เลย ยังไม่เคยอันนี้ แบบไม่เคยสำเร็จกับอันนี้นะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ มันก็เลยต้องไม่เคยเล่นมาก่อน นะคะ อันนี้คืออ๋อจำได้ อันนี้ เสียบเอ่อ อันนี้หรือเปล่าเออนี่แหละเสียบล้อรถนะคะ วันนี้นะคะพี่จะออกแบบทางรถนะคะ แบบ เออทำเดียวกันแบบอันไหนที่โอ้ เกินเกินเกินนะ โอเคที่ปั๊มน้ำมันเหรอ ยังไม่รู้จักที่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันยังไงตรงไหนอะไรเงี้ย อืมต้องการเสียบ อืมชมพูเชียว โอเคทุกคนเรามาต่อกันเลยดีกว่าไม่ต้องมามาเล่นมุกตลกนะคะ โอเคต่อ <coughs> ขนาดใบอันใบบอกยังเป็นบาร์บี้เลยนะ ถ้ามันเป็นสควิดเกมมันจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยนี่ อันนี้นะคะไม่รู้มาจากไหนแต่อยากรู้เฉยๆนะคะ โอเคมาแล้ว เอาหยิบ น่าหยิบยากนะทุกคนเนี่ย หยิบยากหยิบเย็นนะเนี่ย หยิบยากอะ หยิบยากไม่รู้ไปถึงไหนต้องหยิบ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูต่อที่แบบ เอ้ยหาเรื่องนั้นแหละ เจอก่อน เฮ้ย โอเค ไปที่รถนะคะเอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละไปที่รถแล้วก็ เอาที่ ที่ยิงปืนที่ยิงนะคะ ไว้เลยนะคะไว้ ตรงสักกันนี้นะคะ ไปกันเลยนะคะ ก็ถ้าเล่นโหมดคุณยายแบบโหมดคุณยาย easy ก็คือคุณยายจะเดินช้าขึ้นนะคะ อ่ะทุกพี่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะอืม เพราะว่ามันมันเป็นโหมดไง <coughs> อะไรเงี้ยเนาะอืม เสียงมันจะแปลกนิดหน่อยนะ
ถ้าลูกค้าสั่งวันนี้ ทางแอดมินก็ส่งให้วันนี้เลยค่ะ
อืม <coughs> ยังไม่เคยเล่นเอ้ย
พรุ่งนี้ลูกค้าก็สามารถได้รับของค่ะ
<coughs> เคยเล่นอยู่หลายครั้งนะคะแต่ไม่รอดสักที นะทุกคน <coughs> เนี่ยนะนะเสียงก็
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สอบถามแอดมินได้นะคะ
อืม เออมันหาไม่เจอ หาของอะไรก็ไม่มีประโยชน์ อ่ะ ลองอันนี้มั่ง <coughs> โอ้ย ไปกิน อ่ะมาแล้วค่ะ เสียงแบบ
กินน้ำไหมหอมเอ้ย
<coughs> กินแล้ว โอ้ยทำไมเสียงยังไม่แหบอ่ะ โอเคทุกคนไป <coughs> ไม่เงียบมาก แต่ช้าที่สุดเลย เปิดไงเนี่ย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 เปิดยาก อันนี้เอาไว้ตรงไหนอ่ะนี่ป่ะ เฮ้ย ใช่ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคน เสียบแล้วก็เหลือนี้นะคะ แล้วก็เหลือ ฮะ เพิ่งรู้มันยังอยู่นี่ โอ้ยโชคดีแล้ว เห็นไปอันนึง <coughs> มันอยู่ใต้ที่เก็บตุ๊กตา ที่เก็บของนะคะ อืม <coughs> โอ้ย เสียงทำไมเมื่อไหร่จะหายแหบสักทีเนี่ย อืม ไม่รู้เพราะอะไรนะ ไปคุยกับใครไม่รู้มันจะมีเสียงต้องแหบด้วยนะ อันนี้ก็เป็นพรม เออ พรมอ่ะ มันจะคล้ายๆ